นั่งแล้วเย็นมาก
ติดพัดลมเหรอคะติดพัดลมเหรอคะ
มันเป็นระบายอากาศ มันเป็นระบายอากาศ
หนูอยากได้เก้าอี้ใหม่
อืม
หนูไม่รู้ว่าหนูต้องเลือกเก้าอี้แบบไหน หนูขอไม่แพงนะ
เก้าอี้ออฟฟิศจริงๆอ่ะมันมีหลายแบบมากๆ พี่ยศจะสอนเลือกนะ ก็มีทั้งเก้าอี้เตี้ยเพื่อนั่งแบบไม่ได้นั่งนาน กับเก้าอี้ทรงสูงที่มีที่พักหัวเราเรียกว่า head rest อันเนี้ยสำหรับคนที่นั่งทำงานนานๆ ตัวหนึ่งที่พี่ยศมองว่าคุ้มมากๆในตอนนี้ ตัวนี้เราเรียกว่า Ergo Air คือมันไม่ใช่แค่มีแค่ที่พิงหัวนะ ที่สำคัญเลยนะ มันเป็น Full Mesh ทั้งตัว เป็นผ้าตะข่ายทั้งตัว หลายคนคิดว่าเฮ้ยนั่งสบายหรือเปล่า นั่งแล้วเย็นมาก
ติดพัดลมเหรอคะติดพัดลมเหรอคะ
มันเป็นระบายอากาศ ปรับแขนได้ด้วยนะ เห็นไหมครับ
อ๋อ
ที่แนะนำตัวเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยไม่ถึง ห้าพัน
หนูคิดว่าอันเนี้ยจะเป็นหลักหมื่นฟังก์ชันมันครบหมดเลยอ่ะ
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยไม่ถึง ห้าพัน ที่สำคัญมันสามารถปลดล็อกตัวนี้นะ ปรับขึ้นลงได้
อ๋อตามแบบความสูงของแต่ละคน
ตัว lumbar เนี้ยมันจะได้เข้ากับตัวสรีระเอวของแต่ละคน นี่ตรงนี้ก็ปรับได้ เห็นไหม คือตัวนี้คุ้มมาก พี่ยศเลยแนะนำว่า เอ้ย ถ้าใครเป็นมือใหม่ อยากจะได้เก้าอี้ทำงานที่ปรับได้เยอะๆสักตัวเพื่อเข้ากับสรีระตัวเองอะ Ergo Air สองเนี่ยแหละ โคตรจะตอบโจทย์ แขนไม่ใช่พลาสติกนะครับ
อ่าเป็น พี ยู อย่างดี
แขนบุนุ่มนะ วางไปไม่ได้แข็งนะ ขอตัว
หนูนึกว่าเป็นพลาสติกแข็งๆฮะ
พอละ ขอตัวไปนอนก่อน ขอตัวไปนอนก่อน
เอาเก้าอี้นะคะไม่ใช่ที่นอนพี่ออสโอเคจบละ